ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Property Focus ครับ สัปดาห์นี้เราจะมารีวิวโครงการคอนโดมิเนียมหรูในย่านถนนอโศกครับ อโศกเป็นหนึ่งใน CBD ของกรุงเทพมหานครที่มีพื้นที่ตั้งอยู่ในทำเลที่ดีมากที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพครับ ทิศเหนือมีโครงการเมกะโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะ นั่นคือมักกะสันคอมเพล็กซ์ซึ่งมี Airport Rail Link เป็นลิงก์สำคัญที่จะลิงก์3 International Airport เข้าด้วยกันในอนาคตครับ นับได้ว่าในอนาคตก็จะกลายเป็นประตูเมืองแห่งใหม่ของกรุงเทพเลยก็ว่าได้ครับ segment ของตลาดที่จะเกิดขึ้นในย่านนี้เนี่ยก็จะเป็นย่านของ B บวก up จนถึง A ครับ อยากจะให้เล่าถึงที่มาของการพัฒนาโครงการหรือการได้มาของที่ดินตรงนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ครับที่ดินแปลงนี้ครับบุญรอดได้ถือครองมามากกว่า 40 ปีแล้วนะฮะ
อืม
ซึ่งหลังจากที่เราได้ก่อตั้งสิงห์เอสเตทขึ้นมานะครับแล้วก็เล็งเห็นว่าเป็นที่ดินที่มีศักยภาพนะครับ
ครับ
และประกอบกับที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินที่อยู่ในย่านที่เรียกว่า CBD แห่งหนึ่งของกรุงเทพนะครับ
อืม
ในเรื่องการเดินทางก็มีทั้ง BTS MRT Airport Link นะครับก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการของเรา
อืม ทางขึ้นทางด่วนด้วย
นะครับแล้วก็ทางด่วนใช่ฮะสามารถใช้รถยนต์ได้ด้วย
อืม
ทุกๆ โครงการของสิงห์เอสเตทนะฮะเราจะมีคอนเซปต์ในการทำโครงการคือเป็น Refine Living
อือฮึ
นั่นคือไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มไหน segment ไหนก็ตามเนี่ยเราจะมุ่งเน้นตรงที่ว่า เราจะออกแบบโครงการอย่างไรให้สามารถที่จะตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเขาได้ดีที่สุด
อือฮึ
นั่นก็คือการพิถีพิถันทุกๆ รายละเอียดคอนเซปต์โครงการเราคือ Live Life Simply เรามุ่งเน้นที่ว่า ลูกค้าที่จะพักอาศัยที่โครงการนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่จะซื้ออยู่เองก็ดี หรือจะเป็นลูกค้าที่ซื้อเพื่อลงทุนก็ดีเนี่ย
อือฮึ
นั่นก็คือทุกคนสามารถที่จะ เล็งเห็นถึงความคุ้มค่าในการที่จะซื้อโครงการของเราครับ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของการวางผังโครงการนะครับการจัดขนาดห้อง
อือฮึ
นะครับฟังก์ชันต่างๆ พื้นที่ใช้สอยพื้นที่ส่วนกลางจะเห็นว่าในทุกๆ detail เนี่ยเรามีความใส่ใจ แล้วก็มุ่งเน้นถึงการอยู่อาศัยให้สะดวกอย่างแท้จริง แนวคิดในการออกแบบของเรานะครับคือเราเองจะไม่วางตัวตึกไว้ที่ด้านหน้า
อือฮึ
โครงการนะครับจะเห็นว่าเรามีการถอยร่นเข้ามาประมาณสัก 40 เมตรพื้นที่สวนจริงๆประมาณเกือบ1ไร่
โอ้ฮะ
นะครับที่เราเว้นเข้ามาเนี่ยประมาณเกือบ1ไร่บริเวณที่เป็นสวนของโครงการของเรานะฮะนอกจากจะอยู่ที่ชั้นล่างแล้วเนี่ยเราก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่บริเวณชั้น 10 ตรงนี้พื้นที่ก็ประมาณ
ฮะ อือฮึ
500-600 ตารางเมตร
อ๋อฮะ
นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนที่อยู่เรียกว่าสวนลอยฟ้านะฮะจะอยู่บนชั้น 43นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เล็กลงมานิดนึงนะครับก็คือเป็นพื้นที่สวนที่สามารถจะให้ลูกบ้านเข้ามา
อ๋อครับ
พักผ่อนด้านบนได้ด้วย
พักผ่อนได้เข้ามาถึงก็เป็นห้องครัวเลยใช่ไหมฮะ
นะครับ ครับ ส่วนแรกตรงนี้ก็คือจะเป็นชุดครัวนะครับเป็นสวนครัว
อ่าฮะ
ซึ่งเราก็จะมีครัว built-in ไว้ให้นะครับ
อืม
ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างพร้อมนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่อันนี้เป็น ไมโครเวฟและเตาอบ
อืม built-in เลย
นะครับ built-in เลย
นะฮะอืม
นะฮะ แล้วถัดมาก็จะเป็น sink แล้วก็มีตู้เย็นนะฮะตู้เย็น built-in
อ่าฮะ อืม
นะฮะสำหรับห้อง two bed เนี่ยเราก็จะให้ตู้เย็น2ชุดด้วยกันตามการใช้งานจริง
ครับ อืม
นะครับ
โอ้นี่ห้องนอนเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นห้องนอนใหญ่
ดูหน้าต่างกว้างมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ฮะ
อือหือ
ก็พอ ceiling เราสูง3เมตรเนี่ยมันก็จะทำให้ห้องดูโปร่ง
ใช่ฮะ
นะครับไม่อึดอัด นะครับแล้วก็
แล้วแถมว่าซีทูไปในห้องน้ำอีก
ใช่ครับ
ยิ่งดูกว้างลดความรู้สึกลงไปได้
ครับคือคอนเซปต์ของเราจะเป็นห้องหน้ากว้างนะฮะคือจะเห็นว่าเรามีกระจกหน้าต่างค่อนข้างใหญ่
ฮะ
ความแตกต่างเรื่องของตัว loft เองนะคะ อยากจะทำในส่วนของ Product อะไรก็ตามที่ตอบสนองความต้องการของคนในเมือง location ตรงนี้เนี่ยคือจะอยู่ระหว่างในส่วนของ 2 สถานีนะคะ จะเป็นใกล้กับในส่วนของ BTS สุขุมวิทนะคะ แล้วก็ลงใต้ดินของสุขุมวิทด้วย
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดมาฝั่งส่วนของเพชรบุรีเองนะคะ
อืม
ก็จะใกล้กับในส่วนของสถานี MRT เพชรบุรี
The first 30 floors are single level units.
Yes.
And then we've got our upper zone, which we call the Skyloft, which is two-level duplex units,
Or duplex.
similar to our show unit, which you can have a look at inside.
I see. Mm-hmm.
We've set back from the street. Obviously, we need to do that for regulation, but it gives us the opportunity to put a lot of green
Yeah.
and try and create a buffer from Asok Road, which obviously is quite a busy street. Well, obviously the ground floor, we've got our drop-off and we have our lobby
Yes.
inside here. We've also got our car park entrance. In this project, unlike some of our others, and quite, I think, reasonably new for Thailand, is the automated car park system.
Yeah. This is 100% car park.
100% automated and 100% cars per unit.
Oh, yes.
So 211 units, we've got actually 212 in the, and we've got a few additional spaces, but.
Mm. Wow, this is a very exciting.
Yeah, it's different. I think it's different to what our competitors have done. As I said, it's an evolution of our other loft projects.
Yes.
But what we really tried to do here was to create a really significant double height space
Yeah.
that I don't think anyone else in town is doing other than maybe some penthouse unit. But Typical project that doesn't have this type of space. Across the room is just slightly over 8 meters, and from this wall here to the window here is slightly over 7 meters.
อืม
We put up our drone with our camera, and there's very, very spectacular views of Bangkok
อืม Wow, look exciting.
in the real project. So yes, it's a great unit.
อืม Here is the pantry, right?
Yeah, this is our kitchen
อืม
with a sort of an entertainment island, but
อ่าฮะ
I think most people will be, it's bigger than what most of our competitors would give in terms of kitchen.
Oh, here is the master bedroom, right?
Yes, this is our loft bedroom.
อื ม
As you can see, we've kept the wall to over the living room as glass, so you can get that dramatic feeling when you're in the room. Of course, they can put curtains if they want, but we wanted to give them the opportunity to have this.
อือฮึ
So it actually opens up, the window opens up as well.
อื ม
And of course, there will be views over the city as well.
Lotte Automatic Parking ระบบจอดรถอัตโนมัติชั้นนำจากประเทศเกาหลีใต้ พบสุดยอดนวัตกรรม ระบบจอดรถอัจฉริยะแห่งอนาคต เพื่อเพิ่มพื้นที่ขาย ลดต้นทุนการก่อสร้าง ลดต้นทุนด้านการบริหารจัดการ ก่อสร้างได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท สอบถามได้ที่บริษัท Power IQ จำกัด ตัวแทนนำเข้าและจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการ รายเดียวในประเทศไทย
เราตั้งอยู่เนี่ยเป็นจุดที่เชื่อมต่อนะครับระหว่างตัวอโศกสุขุมวิทนะครับอโศกเพชรนะครับแล้วก็ถนนพระราม
อือฮึ
9กับถนนรัชดา
นะฮะ
จะอยู่ตรงกลางนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย จะได้ประโยชน์จาก ทั้งรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะครับ
อือฮึ อืม
กับ Airport Rail Link นะครับที่จะมีสถานีใหญ่อยู่ตรงนี้
อืม
AP เวลาเราพัฒนาเนี่ยครับเราจะเริ่มจากข้อแรกก่อนก็คือใครคือลูกค้าพื้นที่จริงๆเฉพาะ
อืม
Facility อย่างเดียวเนี่ยก็เกือบ3ไร่อะครับ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
นะฮะนะคือเราตึกเราเนี่ยเป็นรูปตัว H
อืม
นะครับเป็นรูปตัว H แล้วก็แบ่ง Facility เป็นด้านหน้ากับด้านหลัง ด้านหน้าก็เป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ Olympic size เลยนะครับ
โอ้โห
ว่ายน้ำได้นะครับลงเล่นน้ำได้ขนาดใหญ่นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น สวนขนาดใหญ่เป็นวิวที่ออกไปนอกเมืองทางทิศตะวันออก
อ่าฮะ
นะครับก็จะสามารถใช้ชีวิตแบบสงบสงบนะครับ
ได้ร่มเงาตลอดเวลาเพราะว่ามันหันทิศเหนือ
นะ ใช่ครับนะครับ
เออ
สงบนะครับคือ ก็จะได้ความสงบนั่งสำหรับจะเล่นโยคะก็ได้หรือจะมานั่งอ่านหนังสือชิลๆนะครับก็จะได้เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยที่
อื ม
rooftop นะครับเนื่องจากตึกโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นตึกที่มีรูปด้านที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเราก็อาศัยความได้เปรียบของรูปด้านที่ด้านใหญ่เนี่ยโดยที่ rooftop เนี่ยเราก็ทำเป็น jogging track เข้ามาทีแรกนี่ก็จะเจอเป็นห้อง living room ก่อนนะครับ
ครับ
ก็เป็นเสมือนห้องรับแขกเล็กๆนะครับในการที่จะเข้ามานั่งพักผ่อนหรือมีเพื่อนฝูงมานั่งนะครับ
อือฮึ อืม
ตัวนี้เองเนี่ยที่เราบอกว่าเป็นดีไซน์สำหรับคนรุ่นใหม่เลยเพราะว่าเราดีไซน์ให้มีห้องครัวพร้อมกับเคาน์เตอร์บาร์ นะครับในการที่จะมานั่งทานนะครับ คนเราสมัยนี้อยู่ในเมืองเนี่ยไม่ค่อยได้ทำกับข้าว
ใช่ฮะ
นะครับเข้ามาก็ทำกับข้าวแล้วก็อาจจะมีอุ่นบ้างนะครับมีใช้ไมโครเวฟบ้างนะครับแล้วก็มานั่งทานคุยกันบนเคาน์เตอร์นะครับ
อือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เก็บทำความสะอาดได้นะครับซึ่งห้องนี้เองเนี่ยเราก็ได้ดีไซน์ออกครัวให้เป็นสัดส่วน
อืม ครับ
ที่ค่อนข้างลงตัวนะครับ สำหรับห้องนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับซึ่งเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ที่สามารถใส่เตียง6ฟุตได้นะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆนะครับที่จะให้เราสามารถมีโต๊ะนะครับหรือว่ามีโต๊ะข้างเตียงต่างๆนะครับติดทีวีได้โดยที่เดินแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแคบเกินไปนะครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ประกอบกับหน้าต่างขนาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะมีความสุขกับมุมมองต่างๆนะครับแล้วแต่วิวต่างๆที่มี
อืม
ครับสำหรับครัวที่นี่นะครับเราก็ให้เป็น L shape นะครับพร้อมกับมาพร้อมกับฮูดกับฮอบเลยนะครับ
อืม
แล้วเรามีตำแหน่งที่ให้วางนะครับไมโครเวฟนะครับเครื่องซักผ้าไว้ในนี้เลยแล้วนี่คือเราดีไซน์ให้ขนาดใหญ่นะครับตู้เย็นเราก็จะมีเผื่อไว้ให้สำหรับตู้เย็นที่ขนาดใหญ่กว่านี้นะเพราะฉะนั้นคือพื้นที่ครัวก็จะเหลือเฟือในการที่จะใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ
อืม ครับ พบกับรายการ The Ultimate Property Insight ได้ทุกเช้าวันเสาร์ 10:05 นถึง 10:30 นทางช่อง TNN 24 หรือ Digital TV ช่อง 16 และโปรดชมรายการย้อนหลังได้ทาง www.upitv.tv ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ